สวัสดียามมื้อแลงเนาะพี่น้อง บัดนี้ผมพามาเบิ่งมันครับปะเนี่ย หลังจากที่เขาไปน้ำมาแล้วเนาะ มันก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ แตกยอดไปประมาณ 80% ได้อยู่ครับเนี่ย อันใดเป็นเกษตรศาสตร์นี้เริ่มแตกยอดออกแล้วครับพี่น้อง เราก็นำมาเบิ่งว่าผลมันแห้งบ่ซันเดอยู่ให้นะ อันนี้มันเข่า4 เดือนกับอีก2 มื้อแล้วครับพี่น้องถ่วมหัวลิบแล้วมันนะ ถ่วมหัวแล้ว ที่แตกง่าประมาณนี้ครับพี่น้อง แตกง่าออกเนาะ ถ่วมหัวแล้วครับ นี่ที่พามาเบิ้งกันน้ำมันถากหัวมันครับพี่น้อง น้ำถากหัวมันเนาะหัวมันที่ปันใดเนาะหัวมัน4 เดือนครับ เนี่ยครับ ที่ห้อยมันถากไปพี่น้อง หัวก็ดกใส่ได้อยู่ครับ10 กว่าหัวอยู่ เอาหนึ่งเอาหนึ่ง เบื้องต้นนี้ครับ เนี่ยครับหัวมันนะคือที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ซ้ำขวดเอ็มร้อยแล้วครับพี่น้องใหญ่กว่าขวดเอ็มร้อยอยู่ หัวมันนะ นี่เพียครับ อันนี้ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเนี่ย ห้อยน้ำถากกอกได้ครับพี่น้อง มัน4 เดือนกับอีก2 มื้อเนาะครับอันนี้ปลูกวันที่1 เมษาครับมัน เนี่ยหาดินไม่เคี่ยถมเนี่ย ห้อยน้ำถากครับ ต้องถมไว้ครับแต่มันที่บ่ใหญ่ครับหัวมันนะครับ นะครับถากเป็นร่องไปพุ่นนะครับ เป็นร่องน้ำเนาะถากขึ้นไปพูน ก็ประมาณ100-200 เมตรพุ่นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เลยให้เบิ้งหัวนะครับไม่ต้องขุดเบิ้งยากเลยครับเนี่ย ไงก็ขวดเอ็มร้อยแล้วครับ มัน4 เดือนกับอีก2 มื้อเนาะ หญ้าก็เริ่มขึ้นแน่แล้วพุ่นนะพี่น้อง เริ่มขึ้นแน่แล้ว เพิ่งลำต้นก็เริ่มใบร่นแน่แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันเข้า4 เดือนแล้วเนาะ ใบก็เริ่มร่นแน่แล้ว เริ่มลงหัวแน่แล้ว นี่ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งหน่อยครับ ตอนแรกก็ว่าที่มาขุดนะครับ บัดนี้ไม่เห็นห้อยน้ำถากก็เลย ถ่ายเอาต้นน้ำถากนี่แหล้วเนาะ ไม่ต้องขุดยากครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube เกษตรทอต่อนำนะครับพี่น้องแล้วก็เพจเกษตรทอต่อครับ มื้อนี้ก็ ถ่ายเบิ้งซ้ำนี่แหละเนาะ บ่ต้องขุดยากครับ เดี๋ยวผม ขอเวลาไปถมก่อนจากเช้าครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมคลิปผมเนาะพี่น้อง จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ